Ttalk ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาณาจักร Batverse หรืออาณาจักรแบทแมนกับซีรีส์สุดยอดเลยนะครับ The Penguin หลายคนดูแล้วบอกมันสุดยอดที่ไหนดูไป 2 EP แล้วหลับผล็อยอร่อยไปเลย อย่าทำเช่นนั้นทำไมมาติดตามรับฟังกันครับ สิ่งแรกเลยเนี่ยก็คือใน Rotten Tomatoes นะครับนักวิจารณ์ให้คะแนนถึง 95% คนดูให้คะแนนถึง 92% เพราะฉะนั้นดีกรีความน่าดูมันมีเต็มที่อยู่แล้ว แต่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเราหมดความอดทน ตอนแรกๆเข้ามาดูเนี่ยเฮ้ยนึกว่ามันเป็นโชว์แบบเดี่ยวไมโครโฟนหรือเปล่าวะของออสวอลหรือออสคอปเปอร์พอตนำแสดงโดยคอลินฟาเรลเนี่ยแต่พอหลังจากนั้นนะครับพอมาถึง EP 4 เนี่ยความสนุกสนานมันเกิดขึ้นอย่างสุดยอดเลย เมื่อมีการปล่อยตัวละครโซเฟีย โซเฟียนี่เป็นลูกคนสุดท้องของนายใหญ่ตระกูลฟาลโคน มาเฟียตัวใหญ่ของกอตแธมซิตี้เนี่ยโอ้โหเธอเพิ่งออกมาจากคุกขังคนบ้าอาเคมอ่ะในกอตแธมซิตี้อ่ะทุกคนรู้นะฮะใครออกมาจากอาเคมนี่มันเข้มสุดยอดจริงๆ หลังจากนั้นหนังก็ออกมาเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างออสวอลกับโซเฟียเรียกว่ามีการตั้งทีมเพนกวินนะกับทีมโซเฟียลุยกันได้เต็มที่เลยนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าหนัง DC ในตอนนี้นะครับก็จะเจาะลึกไปในตัวผู้ร้ายอย่างเต็มที่โจ๊กเกอร์อุทิศหนังใหญ่ให้ถึง 2 เรื่องนะครับ The Penguin เช่นเดียวกัน เราจะได้รู้นะครับว่ากว่าจะมาเป็นเพนกวินเนี่ยเจ้าออสวออสคอปเปอร์พอตเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างโซเฟียก็เหมือนกัน และตอนจบนะครับ EP 8 โอ้โหขนลุกเลยนะเมื่ออีตาหมอหนวดจิ๋มในอาเข้มเนี่ยเดินเข้ามาหาโซเฟีย ถือจดหมายปึกเบอร์เริ่มบอกโซเฟียมีแต่คนเขียนจดหมายถึงเธอนะโซเฟียเมิน เจ้าหมอหนวดจิ๋มบอกว่าแต่ฉบับนี้เธอต้องอ่านเพราะส่งมาจากเซรีน่าคายเซรีน่าคายคือใครเฮ้ยคุ้นๆนั่นนางแมวป่าไงนะครับเซรีน่าคายเนี่ยเป็นลูกนอกสมรสของนายใหญ่ตระกูลฟาลโคนเพราะฉะนั้นเธอก็เกี่ยวดองเป็นพี่เป็นน้องกับโซเฟียโอ้โห เราก็เลยลุ้นว่าคราวนี้ถ้าเกิด Batverse นะใน ตอนต่อไปเนี่ยหยิบเอาชีวิตของแคทวูแมนหรือเซรีน่าคายมาทำเป็นซีรีส์มันจะสุดยอดขนาดไหน อย่าลืมนะครับใครที่ถอดใจไปแล้วรีบกลับไปดูซะ HBO Go เขาอุตส่าห์เปลี่ยนเป็น Max ภาพ 4K คมชัดเสียง Dolby Atmos กระหึ่มลั่นบ้านจริงๆดูไปจนถึง EP 4 แล้วจะติดใจขอบอกครับดูไปแล้วมีความรู้สึกยังไงอยากจะให้ Batverse แตกแขนงไปทางไหนมาคอมเมนต์กันได้นะครับ